วันนี้มาที่จุดพักรถบริเวณ เค้กบ้านสวนนะครับ ใหญ่มากเลยนะครับ มีศูนย์อาหาร ศูนย์ของฝากคนก็มานั่งกินตรงนี้เยอะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเมนูอาหาร นะครับ เมนูอาหารที่เขากินกัน เยอะแยะนะครับ นี่ส่วนใหญ่ก็เป็นอาหารของกิน รถ เยอะ นี่จากมาซื้อนี่แล้วก็มาจะมานั่งกินฝั่งตรงนี้ ครับคนก็จะนั่ง เยอะแยะเลยนะครับ ไข่ ข้าวเค้กของเขาก็จะอยู่นู่น อาหาร ครับส่วนตัวเค้กบ้านสวนจะอยู่ตรงนู้นทำใหม่สดทุกวัน จะมีเค้กที่เขาขาย อันนี้จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุง ครับนี่ เขาจะมีมินิมาร์ทของเขาก็มีนะครับ จะไปดูมินิมาร์ทที่ว่ามีอะไร บ้างให้กินกาแฟ